สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมารีวิว Toyota Z Edition หน้าหล่อปี 2019 นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า 3 ปีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ อันดับแรก ก็คือ ผมใส่ฝานี่มานะครับเนี่ย ฝาครอบล้อกระทะ 4 ล้อ ตอนนั้นที่ออกมาใหม่ๆก็คือได้มาข้างละ100นะครับ จากร้าน ที่เขาเปลี่ยนยางนะครับ ก็สภาพใหม่เลยนะครับได้มา สีฟ้า400 บาท โอเค ดูกันอันดับแรกคือจะให้ดูว่ามันมีรอยข่วน ตัวเนี้ย เพียบ ทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเหมือนกัน ปกติเขาจะมีตัวกันเป็นทั้งพลาสติกเป็นทั้ง เป็นแผ่นพลาสติกแล้วก็เป็นทั้งตัวกันที่ตัวครอบ ตรงนี้เลยนะครับเพื่อกันรอย ก็ถ้าใคร ไม่อยากให้เป็นรอยแบบผมก็ นี่นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าประมาณสักกี่บาทนะครับ ครับเราไปดูด้านในกันครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เนี่ย เข้ามาดูโอเคโอ้แดดกำลังเปรี้ยง ฝุ่นเพียบ นะครับ ของก็เพียบ เต็มแคปนะครับ ครับ เราก็มาดู นี่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งขับมานะครับจากกรุงเทพ จากอุทัยมาถึง ฉะเชิงเทรานะครับ นะครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 33,000 กว่านะครับก็ ตั้งแต่โควิดก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับก็ทำให้ไม่ค่อยได้ออก สักเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวเราเปิดหน้ารถดูนะครับเป็นอย่างไร เรียบร้อยแล้วเปิดหน้ารถแล้วนะครับ ดูกัน ตอนนี้ก็ยัง ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ น้ำยาหล่อเย็นก็พร่องไปหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาเติม แบตเตอรี่ ลืมบอกไป เนี่ย แบตเตอรี่พอ เหมือนกับว่ามันน้ำมันดันออกทางรูนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันดันออกตามรูนี้เนี่ยรูเล็กๆดูใกล้ๆ มันดันออกนะครับ ก็ทำให้มันไหลลงไปด้านล่างนี้นะครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับที่เป็น ทำให้เป็นรอย เหมือนมันกัด ผมก็ได้เอาสีไปพ่นนะครับ เห็นไหมครับ มันร่วงไปด้านล่าง ดู ตอนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็ยกรถดูนะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรนะเพราะว่าเอาสีไปพ่นทับไว้แล้ว กันมันจะเป็นสนิม ตัวโครเมียมก็ยังปกติแต่ตอนวันนี้ไม่ได้ล้างนะครับยังสภาพยัง เหมือนใหม่ ก็ รถก็เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ใส่น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ก็ยัง ไม่มีปัญหาอะไร ในส่วนของ เครื่องยนต์หรือว่าส่วนต่างๆนะครับ ยังปกติ เพราะว่ารถไม่ได้ใช้เยอะด้วยนะครับ เอาละวันนี้ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำแนะนำหรือเสนอหรือมาพูดคุยแวะมาพูดคุยก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ กระบะก็ มีประโยชน์ไว้เติมน้ำ ก็ไม่มีอะไร และอีกหนึ่งเรื่องลืมบอกไปนะครับ ผมไปเคลม ตอนนั้น โดนถอยชนนะครับ งานไม่เนียน <laughs> เนี่ยฝั่งเนี้ยเขาเคลมทั้งแผงเลยนะ งานไม่เนียนจากศูนย์ด้วยนะครับศูนย์ตัวจะ เนี่ย อยู่เรียบร้อย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยพ่นออกมาเหมือน ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยเป็นรอยขาวๆออกมาเลยดูดิ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ย เหมือนมันรีบจัดอะ แต่เราก็ตอนนั้นจะรีบใช้รถก็เลย ดูไม่ถี่ถ้วนเอง ทำไม่เนียบแต่ว่า ภายนอกก็โอเค ด้านอื่นๆก็ ยังปกติไม่มีอะไร มีอะไรอีกไหม ก็ ครั้งที่แล้วมาไม่มีอันนี้นะเนี่ย ติดเพิ่ม ไว้ดู GPS นะครับแล้วก็ดูหนังดูอะไร แล้วก็ดูพวก อะไรเพราะรุ่นนี้มันไม่มีก็ดูพวก YouTube เพลงอะไรนะครับ รุ่นนี้มันไม่สามารถ ดูได้นะครับ ก็ อันนี้มันไม่ถึง100มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ60หรือ70เนี่ยมันลดราคา ก็ และวันนี้ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับก็เดี๋ยวให้ดูบิลก็ได้ ไม่ใช่ บิลเนี่ย ของเชลไปเติมของเชลมันครับ นี่ครับ ลิตรละ 34.13 ได้43 ลิตรเติมไป 1,500 บาทนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มเกือบ100ณวันที่ อะไรนี่วันที่4เดือน6 4เดือน6 2002ตอน7โมงเช้าโอเค น้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับในสถานการณ์แบบนี้ วันนี้ก็ขอปิดคลิป เพียงเท่านี้นะครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ใช้งานปกติ